สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆนะครับวันนี้ช่องพระเครื่องเงินตรา channel นะครับก็นำเหรียญของพระอริยสงฆ์ทางภาคเหนือนะครับที่โด่งดังระดับประเทศเลยนะครับทั่วประเทศรู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นคือเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็คือต้องบอกก่อนว่าไม่ทันหลวงปู่แหวนแต่เป็นเหรียญที่น่าใช้แล้วก็น่าบูชามากๆนะครับ เพราะว่า เหรียญนี้จัดสร้างโดยวัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะครับ นี่ครับ ก็คือเป็นงานสมโภชหกร้อยปีพระธาตุเจดีย์หลวงนะครับก็ถือว่าเป็นพิธีใหญ่มากๆเรียกว่าพิธีมหา พิธีพุทธาภิเษกก็ว่าได้นะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระคณาจารย์ที่เข้าร่วมปลุกเสกเนี่ยประมาณหกร้อยรูปโดยประมาณนะครับก็ วัตถุมงคลเนี่ยมีการจัดสร้าง มีทั้งเหรียญ เนื้อเนื้อผงนะครับ ก็เหรียญเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยก็มีอย่างเหรียญหลวงปู่แหวน นะครับแล้วก็ นี่ก็เหรียญของพระอาจารย์มั่นนะครับแต่ว่าวันนี้จะให้ชมเหรียญหลวงปู่แหวนก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูลักษณะของเหรียญนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหลวงปู่แหวนแกะพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่เนี่ยลักษณะห่มจีวรห่มคลุมนะครับ นี่ครับก็จะมีตัว หนังสืออยู่ด้านล่างหลวงปู่แหวนสุจิณโณ นะฮะ นี่ครับ นี่ครับอันนี้คือด้านหน้าของเหรียญนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวดูด้านหลังด้านหลังจะมีรายละเอียดบอกไว้ ครบถ้วนนะครับ นี่ครับสมโภชหกร้อยปีพระธาตุเจดีย์หลวงนะครับวัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เป็นอักขระยันต์นะครับ สามเมษายนสามแปดนะฮะ ก็เหรียญรุ่นนี้อย่างที่บอกครับพิธีมหาสมโภชนะครับ พิธีมหาพุทธาภิเษกเนี่ยพระคณาจารย์หกร้อยรูปโดยประมาณถือว่า เป็นพิธีใหญ่มากๆครับในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเหรียญเนี่ยน่าบูชามากๆด้านหน้าเป็นรูปของพระอริยสงฆ์นะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับซึ่งหลวงปู่แหวนเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ แล้วก็ได้ พิธี พุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่นะครับถึงแม้ว่ารุ่นนี้จะไม่ทันหลวงปู่แต่ก็น่าใช้บูชามากๆนะครับ นี่ครับวันนี้ได้มาก็ ไม่พี่ๆเริ่มได้ชมกันนะครับเผื่อไป มีอยู่ที่บ้านหรือไปเจอนะครับก็ สะสมเช่าหาบูชาได้นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะมีกล่องบอกไว้นะครับนี่พระพระเป็นพระกล่องเดิมเห็นไหมฮะหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับนี่ครับ ก็ท้ายนี้นะครับก็ฝากพี่ๆและเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวได้วัตถุมงคล ที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมาทำคลิปให้ชมกันเพิ่มเติมนะครับ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ